สวัสดีจ้ะทุกคน ป้านัทนะจ๊ะ วันนี้ป้านัทจะทำเอ่อพายร่วน ไว้ทำทาร์ตผลไม้ ขั้นตอนแรกป้าก็จะเตรียมน้ำเย็น เย็นจัดเลยนะ สี่สิบ กรัม แล้วก็ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลทราย แล้วก็คนให้ละลาย ป้าจะใส่ไข่แดงไปหนึ่งใบ ตีซะก่อน แล้วค่อยเทลงไปผสมกับน้ำเกลือเมื่อตะกี้เนี่ย คนๆให้เข้ากัน แป้งขนมปังธรรมดาที่ป้าใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัม เนยจืด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กรัม ทิ้งไว้ให้นิ่มก่อนนะ นวดให้แป้งกับเนยจับตัวกันเป็นเม็ดเล็กๆ หลังจากนั้นป้าก็จะทยอยใส่น้ำที่เราเตรียมไว้ แล้วก็นวดให้เข้ากัน ทยอยใส่จนหมดแล้วก็นวด นวดให้มันเข้ากันจนปั้นเป็นก้อนได้ ปั้นเป็นก้อนแล้วหลังจากนั้นป้าก็จะห่อด้วยพลาสติกแรป แล้วก็ไปแช่ทิ้งไว้ในตู้เย็น หนึ่งชั่วโมง ขั้นตอนการการขึ้นรูปขนม ป้าออกมาจากตู้เย็นป้าจะแบ่งเป็นเป็นสองชิ้น เพื่อที่จะได้รีดง่ายขึ้น ชิ้นที่เรายังไม่รีดเราก็ห่อพลาสติกแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้เหมือนเดิม ค่อยๆกดไล่ๆออกไป ลงแรงอ่ะ ป้าใช้กระดาษไขรองรีดกันติดไม้ หรือว่าจะใช้พลาสติกก็ได้ ความหนาก็กะกะเอาพอประมาณ ไม่หนามากจนเกินไป ไม่บางมากจนเกินไปนะ อุปกรณ์เสริมของป้า แก้วลุง เจ้าของไม่อยู่ ยืมก่อน ป้าไม่มีพิมพ์นะ ป้าจะใช้กลวยถ้วยอลูมิเนียมแล้วเจาะข้างล่างด้วยนะ ใช้ส้อมเจาะแล้วก็ทาเนยให้ทั่วกันติด วิธีใส่ก็ป้าก็พยายามใส่ยังไงให้มันแกะออกมาง่ายที่สุดนะ ถ้าใครมีพิมพ์ก็อาจจะง่ายกว่าป้านะ แต่ป้านี่ง่ายมากแล้วเนี่ย แค่กดลงไปเนี่ย งองอแล้วก็กดลงไป กดเบาๆลงไป ให้ ให้ถึงก้นถ้วย เดี๋ยวป้าจะทำให้ดูอีก โค้งๆตรงข้างบนก่อนทำเป็น เพื่อที่จะให้มันลงไปข้างล่างให้ได้อะนะ แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดเราเราไม่ทำเหมือนอย่างป้าเนี่ย เอามือกดขอบมันเลยอะแบนๆอะ เหมือนกับพายทั่วไปอะ เวลาเอาออกมันจะออกยากมาก ป้าก็เลยทำอย่างเงี้ย เวลามันสุกแล้วมันจะออกง่าย ใช้มือดันๆข้างบนลงไป นะมันก็จะค่อยๆลงไป ง่ายเห็นไหม ใช้มือกดๆเบาๆมันก็ลงไปแล้วนะ หลังจากนั้นป้าก็จะใช้ส้อม จิ้มให้มีรูระบายอากาศ จิ้มให้ครบทุกอันเลย ป้าจะนำพายเนี่ยใส่ถาดแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ ครึ่งชั่วโมงก่อน ป้าจะทำเขาเรียกอะไรอะเอาข้าวสารห่อฟอยล์แล้วก็ เอาไว้ใส่ กันเอ่อขนมมันพองตัวขึ้นมา ห่ออย่างเงี้ยจนเสร็จ วางลงไปบนขนมก่อนอบ ป้าอบไฟบนล่างหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ถ้าใครมีพัดลมก็เปิดพัดลม อบไปสิบห้านาทีป้าเอาออกมาก่อนแล้วก็ มาเอาเอ่อห่อข้าวสารของเราเนี่ย ออกให้หมด เหมือนลูกประคบเลยนะดูดีๆเนี่ย หลังจากนั้นป้าก็จะนำเข้าไปอบต่ออีกสิบห้านาที สังเกตดูสีด้วยนะเตาบางบ้านมันไม่เท่ากันน่ะ ความร้อนไม่เท่ากัน ของป้าออกมาก็หน้าตาโอเคเตาบ้านป้าไม่มีพัดลมนะ พออุ่นๆเราก็เอาออกจากพิมพ์แล้วก็ใส่ตะแกรงผึ่งไว้ให้เย็นสนิท ถ้ามีพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ของพายอาจจะดูสวยกว่านี้ วันนี้ป้าจะไม่ใช้คัสตาร์ดนะป้าจะใช้เอ่อโยเกิร์ตรสธรรมชาติ รสชาติอร่อยแปลกไปอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าป้าไม่มีคัสตาร์ดเหลือแล้วป้าไม่ทำ แต่ถ้าใครอยากได้ทำคัสตาร์ดป้าจะใส่ลิงก์เอ่อวิธีทำคัสตาร์ดไว้ข้างล่างคลิปแล้วกัน ถาดผลไม้เนี่ย ใครมีผลไม้แบบไหนหรือชอบแบบไหนก็ใส่ได้เลยนะ แล้วก็ป้าจะเอ่อใส่แยมสตรอเบอรี่ อันนี้คือแยมสตรอเบอรี่บ้านนี้ เวลาเราใส่เราไม่ต้องใส่ให้มันล้นมากนะเวลากินมันกินลำบาก แต่ว่าแยมสตรอเบอรี่ป้าขอบอกว่าอร่อยมาก หวานกลมกล่อมเวลาเราใส่ไปกับผลไม้พวกนี้ แล้วอย่างเอ่อโยเกิร์ตก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง อยากให้ทุกคนได้ลองทำดู แต่ ถาดผลไม้ของป้าก็เรียบร้อย ลูกชอบสตรอเบอรี่ ส่วนคุณลุงชอบโยเกิร์ต อืม จัดไป สำหรับคลิปนี้ป้านัทก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะ ถ้าใครชอบคลิปของป้าหรือว่าคลิปของป้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ป้านัทด้วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ